สวัสดีนะทุกคนวันนี้นะคะ เราก็อยู่ใน Minecraft เอาชีวิตรอดในโลกของวันพีซในตอนที่ สาม กันต่อเนาะซึ่งเราเนี่ยได้ไปฟาร์มเพิ่ม skill แล้วก็เพิ่มเลือดไปเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะมาลองใส่ชุดที่เราเปิดจากกล่องสมบัติได้กันก่อนนะคะเสื้ออันแรกก็จะเป็น Silver Lily เนาะเฮ้ยมันบวกเจ็ดเลยนะ อันนี้ก็ใช้ได้เดี๋ยวเราจะลองใส่ไว้ก่อน
อุ๊ยเท่ดีเหมือนกันนะ
อันนี้ก็ดีแต่ว่ายังป้องกันได้ไม่เยอะนะ เอาเก็บไว้ก่อน เดี๋ยวเราจะลองใส่เสื้อคลุมของพลเรือเอกอาคาอินุอ๋อ มันบวกสิบเอ็ด อันนี้ก็ดีนะ
ว้าวนี่ยังหล่อเลย
ไอ้อันนี้เท่ อันนี้เท่ อันนี้ต้องมี
เฮ้ยขอได้ป่ะขอได้ป่ะ
เดี๋ยวเราจะลองใส่เป็นหมวกดูเนาะ เฮ้ย หมวกอันนี้แปลกดีอ่ะ เป็นหมวกอัศวินบิสกิตเหรอ เฮ้ย น่ารักอะดูดิ
อ๋อหอเบลเลอร์เลยอ้อม <laughs> มีหัวโมฮอคเลย
มันมีเขาสองข้างอยู่บนหัวด้วย
น่ากลัว
อ้าวพี่เคนเนี่ยเขาให้หมวกพี่เคน
ฮะหมวกอะไรอ่ะ
หมวกพลโทมังกี้ดีกราฟไง
อาจีห้อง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 อ่าไม่ใช่แล้ว
อันนี้เราก็เพิ่งไป Nether กันมาเนาะ เราไปฟาร์ม Netherite มาได้เฉพาะดาบนะ
<laughs> ไม่มีหมวกหลอกกว่านี้เหรอ
<laughs> เอ้ยมีแล้วเนี่ย เนี่ยน่ารักสุดแล้ว เดี๋ยวเราก็จะมาทดลองผลไม้พลังปีศาจกันก่อนเนาะ เจ้าผลไม้ปีศาจพวกนี้ที่เราเปิดได้จากกล่องสมบัติจากคราวที่แล้วเนี่ย เราจะมาลองกินแล้วก็ใช้ skill ของมันเนาะ อันแรกจะเป็นผลไม้ปีศาจโฮโรโฮโร เดี๋ยวเรามาดู skill แรกของมันกันเลยดีกว่างำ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 ใหญ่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 
รสชาติเป็นไงอ่ะ
ใหญ่ใหญ่ดี ก็อร่อยดีนะ อร่อยแบบเมาเมา <laughs> กินแล้วเมา มาเลย skill แรก สร้างผีลูกน้องทำให้หดหู่ได้
เอ้าเฮ้ยโอ้น่าสงสารนะดูตาแป๋วเลย
skill ที่สองเนี่ยจะสร้างผีลูกน้องทำให้ไม่โดนโจมตีได้
ฮะจริงดิโอ้โหดขนาดนั้นเลยเหรอ
แล้วก็บินได้ ใช่ เป็นไงล่ะ
แต่มันไม่มี damage นะ
ไม่กล้าตีอะดิ กลัวผีหลอกอะด
มันเอาไปิ ตีบอสไม่ได้อย่างเงี้ย
<laughs> skill ที่สามก็คือสร้างผีให้ออกมาโจมตีได้นะ
โอ้โหแสบๆเป็นคัน
<laughs> เอาแน่ดิ บินได้ไม่กลัวหรอก <laughs> ไม่กล้าดี ไม่กล้าดี เจอ skill ที่สี่หน่อยสร้างผีออกมาจับให้คนลอยขึ้นไปตกลงมาได้
เอ้าเฮ้ยพี่เคนก็ลอยด้วยเออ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 
ใครอยู่ใกล้ๆก็ลอยหมดนั่นแหละ
เกือบไป
แล้วก็ skill ที่ห้าจะเป็นการสร้างผีออกมาให้กลายเป็นระเบิดได้
โอ้ยกัดทีเดียวตุยเลยอ้อใช้ได้นะ
ขอบอกว่าเราไป up skill มาแล้วมาเลยแบบว่าตีอย่างแรงแล้วก็เลือดเราก็ขึ้นเยอะแล้วด้วย ต่อไปจะเป็นผลไม้โกเอโกเอนะ ผลไม้โกเอโกเอเนี่ยพอเราลองกินเข้าไปเนี่ย skill มันก็จะประมาณว่าปล่อยคลื่นเสียงในการทำลายได้นะไอ้ปล่อยคลื่นเสียงอย่างกับคลื่นสายฟ้านะโอ้อย่างนี้ก็หมูเลยดิ ตอนแรกก็แบบว่าเรายังกากอยู่ใช่ไหม ตอนนี้เราเมฟแล้ว เราเป็นโจรสลัดหมวกฟางที่เมฟแล้ว
อือหือโหดเกิน
ค่าเท่าไหร่ก็บ่ยั่น ค่าเท่าไหร่ก็ไม่ตายหรอกนะ วันนี้เราจะได้ไปสู้กับบอสนี่แหละ ถ้าโชคดีเราก็จะได้สู้กับบอสจนหนำใจแล้วก็มันมือนะ แล้วก็ผลไม้ปีศาจลูกต่อไปนะคะ ที่เราจะลองกินก็คือผลไม้ปีศาจอาวะอาวะเดี๋ยวเราลองกินอันนี้จำจำจำเขาบอกว่า skill มันเนี่ยสามารถสร้างฟองสบู่ออกมาโจมตีได้ทั้งสาม skill เลยนะเดี๋ยวเรามาลองดูกันดีกว่าว่าฟองสบู่เนี่ยมันจะเป็นยังไงนะ มีความรู้สึกว่ามันเบาๆนะ
เสียงมันเบาเบา มันปุ๋ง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 ไง
เหมือนมันจะไม่ค่อยมีประโยชน์สักเท่าไหร่เลยนะ
สารภาพมาซะดีๆว่าอ้อมพ่นฟองสบู่หรืออ้อมตดกันแน่เนี่ย
มันน่าจะตดมากกว่านะโอ้ยแทบจะสู้อะไรไม่ได้เลยอะขนาดเจ้าพวกกิกกี้มันยังไม่อยากจะตายเลย
เบาเกิน
โอ้ยดาบ netherite ยังแรงกว่าอีกอะคิดดูดิ
น่าเศร้าจุงเบย
แล้วเราจะลองกินผลไม้ปีศาจโมคุโมคุ มันจะเป็นผลไม้รสชาติยังไงก็บอกไม่ถูกนะ แต่ว่ามี skill แรกก็คือโจมตีด้วยควัน
ว้าวอุ๊ยอันนี้ให้ดูมีประโยชน์นะเนี่ย
ใช่ แล้วก็ skill ที่สองจะใช้ควันผลักศัตรูให้กระเด็นออกไปนะ นี่ลองดูดิฟิวนี่ knockback ไปเลย
ว้าวใช้ได้ใช้ได้
แล้ว skill ที่สามก็คือ พุ่งเข้าไปโจมตีศัตรูฟุ่มแบบนี้เฮ้ยก็ใช้ได้นะ แล้วก็ skill ที่สี่ปล่อยควันใส่ให้กระเด็นไปเลย มันกระเด็นไปนิดเดียวเองอะ <laughs> แล้วก็ skill ที่ห้าจะใช้ควันหอบให้เราทั้งคู่ทั้งศัตรูนะลอยขึ้นไป แล้วก็ตกลงมาที่พื้นแบบนี้
ตุยเย่ เอาไม่ตุยอ่ะ
แต่ว่าเลือดเราเยอะเราไม่ตุย
<laughs>
ต่อไปก็จะเป็นตาของผลไม้ปีศาจโกมุโกมุเนาะ เป็นผลไม้ของลูฟี่เขานะเดี๋ยวเราจะมาลองกินดู เราจะกลายเป็นลูฟี่แล้วยำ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 ใหญ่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 อันแรก skill แรกเนี่ยก็คือหมัดยางยืดหนึ่งข้างโอ้ยมันยืดได้จริงๆด้วย
โอ้ย แขนอ้อมยืดได้น่ากลัว
<laughs> ลองลองดิลองดิลองต่อยดิ นี่หมัดยางยืด
โอ้ยไปจับก้นเขาเฉยเลย
แล้วก็ skill ที่สองจะเป็นหมัดยางยืดสองข้างนะ เราจะลองยืดทั้งสองข้างดูเนาะ เดี๋ยวเล็งแป๊บนะ นี่แน่
โอ้โห
เอาตายเลยเหรอ
กระเด็นเลยอ่ะ
โอ้ยหมัดของลูฟี่แรงจังเลย ต่อไปก็ skill ที่สามจะเป็นหมัดยางยืดรัวๆต่อยรัวๆอ๋อน่ารักจุง เอ้ยอย่างนี้ต้องไปเจอกับลูฟี่ เราอยากไปสู้กับลูฟี่อ่ะ แล้วก็ต่อไป skill ที่สี่จะเป็นการพุ่งเข้าไปแบบต่อยโจมตีเลยเนาะ จะไม่โดน <laughs> แล้วก็ skill ที่ห้าจะเป็นการใช้หมัดยางยืดโจมตีให้ศัตรูหมุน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 
ว้าวอลังการจัง
แล้วก็เวียนหัวตุยไปเลย
สุดยอด
ต่อไปเราจะไปตามหาบอสกันดีกว่านะ ระหว่างทางเนี่ยเราเจอกับแคมป์ไฟ แคมป์ไฟเนี่ยเราเจอกับเอสกัดอัคคีแห่งกลุ่มโจรสลัดหนวดขาว
เฮ้ย งานงอกแล้วอ้อมนี่มันเอสเลยนะโอ้โอ้โอ้แย่แล้วแย่แล้ว
อ๋อโนตต่อยแรงเหมือนกันนะ แต่เรามีหมัดลูฟี่เป็นไงล่ะ
ปล่อยไฟใหญ่เลยดูดิโอ้โห
โอ้ยแม่งยิงไฟระเบิดใส่เราด้วยอ่ะ
โอ้ยงานงอกแล้ว
โอ้โหมันโหด มันโหด มีโหดกว่านี้อีกใช่ไหมเนี่ย มันน่าจะมีบอสตัวอื่นอีกนะ
อันนี้ก็โหดแต่ว่าอันนู้นโหดกว่าโอ้ยรีบหนีเร็ว่อ้อมอยู่ไม่ได้แล้ว
นี แต่อันนี้ยังใช้ดาบฟันได้อยู่นะหุย
อ้าวไงเงือก
หลอดเลือดมันขึ้นมาพี่เห็นเห็นเป้า
อ้าวเฮ้ยจริงด้วยอ่ะ
เฮ้ยเราได้ accessory ของมันมาด้วยแหละ ลองใส่ดิ
อย่าบอกนะว่าเรากำลังจะไปต้องสู้กับอาคาอินุอ่ะ
ใช่แล้ว รู้สึกมันจะมีหลอดเลือดขึ้นมานะ อาคาอินุเหรอ ไปตามหาดูดิ นั่นไง
ตุยเย่แน่นอน
พลเรือเอกซากาซุกิอาคาอินุ เขาบอกว่ามันเป็นสังกัดศูนย์บัญชาการใหญ่กองทัพเรือรัฐบาลโลก โอ้โห อู้อู้เอ้ยตายยากตายยาก
แย่แล้วอ้อมเขาจะมาจับเราแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย มันยิงระเบิดไฟได้นะระวังมันยิงไฟใส่ได้
เขารู้ว่าเราไปกินเค้กของบิ๊กมัมแล้วไม่จ่ายตังค์แน่ๆเลย
<laughs> ก็มันอร่อยนี่นะเอ้ยมีเกมมันเก่งมากเลยอ่ะอุ้ยนี่ถ้าเราหลอดเลือดไม่สูงขนาดนี้นะเราน่าจะตุยไปนานแล้วแหละ
อือหือเขาตีพี่เคนทีเลือดฮวบฮวบฮวบเลยอะ
ขนาดเรา up skill นะให้มันแบบว่าขึ้นมาห้าสิบเนี่ยเรายังอยากจะตุยอยู่เลยเนี่ยโอ้รู้สึกว่าเขาถูกใจพี่เคนนะเขาเล็งพี่เคนตลอดเลยอ่ะ
ไม่ต้องมาถูกใจก็ได้
แย่แล้วต้องใช้บริการของแอปเปิลทองแล้วแหละ
ไปถูกใจอ้อมเถอะ
นั่นน่ะดีมันยังไม่ถูกใจเขาเลยอ่ะเออเฮ้ยอย่างนี้เราเอาโกเลมมาช่วยเปล่าวะ
เดี๋ยวก็เห่าใส่เลยดิบล็อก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 เลย
โอ้นี่ขนาดใช้หมัดของลูฟี่แล้วมันยังไม่อยากจะตายเลยดูดิเลือดมันแทบไม่ลดเลยอ่ะโอ้โห
สุดเกิน
ทำไงดีเฮ้ยมันติดต้นไม้แล้วจังหวะนี่แหละฟันเลยโอ้ดาบนี่เท่าไรก็แรงดีเหมือนกันนะ <laughs> โอ้อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งหลุดพี่เคนระวังพี่เคนตัวติดไฟตลอดเลยอ่ะ
ใจเย็นก่อนอ๋อแย่แล้ว
อย่าลืมดูเลือดของตัวเองนะ
เนี่ยกินแอปเปิ้ลอยู่เนี่ย
ถ้าเลือดหมดอ่ะรีบกินเลยนะรีบกินข้าวเลยมันจะตายแล้วอีกนิดเดียวโอ้ยอาคาอินุทำไมนายถึกจังเลยโอ้ยแย่แล้วแย่แล้ว
เขาเป็นบอสนี่นะ
เราจะตรึงไว้ไม่ไหวแล้วตรึงมือมากเลยตอนนี้
อีกนิดเดียวเอาอดทนไว้
อ๋อลูฟี่ก็ลูฟี่ลูฟี่จะไม่ไหวแล้ว
ลูฟี่จะตุยแล้วลูฟี่ไม่ได้กินผลไม้ยางยืดนะ
อ๋อลูฟี่ก็จะตุยเขาก็จะตุยเนี่ยมันจะตายแล้วล่ะเราต้องไล่มันไล่กวด
นี่เลยเอาหลุมพรางไปกิน
ไล่กวดมันก่อนไล่กวดมัน
เฮ้ยอ่ะอ้าวเฮ้ย
แล้วเรามันตกหลุมแล้ว
<laughs> มันหล่นมาพี่เคนด้วยทำไงดีฮะฮะฮะโอ้ยเกือบไป
หนีก่อนหนีก่อน เดี๋ยวเขาไปดักมาเอ้ยมันขึ้นมาแล้วโอ้
โอ้ยตุ้มเลยเมื่อกี้
โห โดนเต็มเต็มอ่ะมันเล็งเล็งไม่พลาดเลยอ่ะโอ้ยมันแต่ว่ามันจะตายแล้วนะนายสนใจฉันบ้างดิ
ไม่ต้องมาตาม
เอ้ยอย่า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 อุ้ยจะตายอะไรนิดเดียวมันจะวาร์ปตามพี่เคนไปให้ได้เลยอ่ะเฮ้ยไม่ได้อีกขีดเดียวเท่านั้นมันจะตุยแล้ว
ไม่ให้เลยเซ็นหรอก นี่แน่นี่แน่นี่นี่พ่นใส่เลยฮ่าฮ่า
อ่า สุดท้ายก็ต้องใช้ดาบฟันให้ตายอยู่ดี <laughs> ลืมใช้ skill ฆ่ามัน <laughs> ไหนดูดีได้อะไรมาโอ้ได้เสื้อ <laughs> ตัวเดียวกันเลย
อ้าวเฮ้ย
แต่ก็ดีนะเก็บสะสมเอาไว้
อุตส่าห์ตีตั้งนานน่ะโอ้
ถ้าแบบว่าเราไปสู้กับบอสแล้วเสื้อเกราะแตกเนี่ยแล้วเรา craft ไม่ทันเราก็ใช้พวกเสื้อเกราะอันนี้ใส่ไปก่อนก็ได้นะ
ไปนู้นกันต่อดีกว่า
เราจะไปตามหาบอสกันต่อนะวันนี้ยังไม่ค่อยได้ท่องเรือนะขอไปอยู่บนบกบ้างก็แล้วกัน
เฮ้ยนั่นมันอะไรน่ะเค้กบิ๊กมัมอีกหรือเปล่า
เฮ้ยแต่เราเจอใครบางคน เขาคือซามูเอล เบลลามี่สมาชิกกลุ่มใต้ดินดองกี้โฮเต้แฟมิลี่
อาจี เฮ้ยแต่นี่ไม่ต้องกลัวอันนี้เขากิ๊กกี้
อย่าให้พูดอีกรอบนะ พูดอีกรอบจำชื่อไม่ได้แล้ว
อัดเขาเลยน่ะฟันเขาสวยๆเห็นว่าเขาใช้ยาสีฟันใกล้ชิดหรือเปล่า
จำได้แต่ซามูเอล เบลลามี่ โอ้โห โอ้โอ้ติดต้นไม้ติดต้นไม้เหรอ
ฮะเมื่อกี้อะไรนะซามูเอลซาลามี่อ่ะ
ซามูเอลเบลลามี่นี่ไงได้กล่องสมบัติมาด้วย
ว้าวดีจุงเบยเปิดเลยเปิดเลย
เผื่อว่าจะเปิดเราได้แบบพวกผลไม้ปะโอ้ได้แหละ
โอ้โหหมดกัน
โอ้ไปเถอะเสียเวลาจริงๆเลย
สิ้นหวังแล้ว
ใช่เราสิ้นหวังแล้วความหวังของหมู่บ้านเฮ้ยวันนี้ไม่ได้อะไรติดไม้ติดมือกลับไปบ้านเลยอะไปต่อไปต่อเฮ้ยนั่นใครอะระวังตัวไว้ก็ดีนะ
โอ้โอ้ยทำไมมันพุ่งได้
เฮ้ยตัวนี้มันน่ากลัวมากเลยมันคือคาซูบอเนตฉายานักฆ่าคาซูบอเนตโอ้
ทำไมฟันแล้วมันเก่งๆอ่ะ
นั่นน่ะดิเฮ้ยฟันไม่เข้า
หรือว่า น่าได้ดาบฟันไม่เข้าหรอใช้ skill อย่างเดียวเหรอ
ดาบฟันไม่เข้าต้องใช้ skill ฆ่ามันอย่างเดียว
โอ้โหหมุนติ้วหมุนติ้วโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใส่พี่เคน
โอ้ อย่าปล่อยดาวกระจายใส่ดี
สงสารกันหน่อยโอ้ยงานงอกแล้วอ้อมทำไงอ่ะ
สมกับเป็นนักฆ่ามากเลยอ่ะ
เจอตัวเป้งอะไรเนี่ยดาบใช้ไม่ได้เนี่ยนี่นะพ่นใส่เลยนี่ไงนี่เลย
ใช้ skill ฆ่ามันต้องใช้ skill ฆ่ามันอย่างเดียวแล้ว skill เราก็มี mana แค่นั้นเนี่ยนะ โอ้
ใช้แป๊บเดียว stamina ก็หมดแล้วอ่ะ
ใช่เรา up ได้น้อยไงเรายังไม่ได้ up เยอะๆไง
น้อยแน่เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวใครใครอยู่ข้างหลังเฮ้ยแย่แล้วอ้อมมันมีคนมาสมทบแล้วอ่ะ
มันอยู่ใกล้กันด้วยอ่ะ
นั่นไงมาแล้ว
นั่นมันกัปตันคุโระกัปตันกลุ่มโจรสลัดคุโระเนโกะแมวดำกัปตันคุโระนะนายนายให้เวลาเราหน่อยดิพี่เคนจัดการกัปตันคุโระได้ปะ
จัดการคุณโลกก่อนเลยนะนี่นะมันดาบฟันเข้านี่นะตอนนี้แหละ
ว้าวว้าว ว้าวเลือด
อดทนไว้แทงไว้ให้ก่อน
เลือดมันเหลือครึ่งหลอดเอง
นี่ไงไงเงือบ
เราจะรอดไหมเนี่ยวันเนี้ย
ไหนไปดูดิดาบอะไรบ้าง
ไม่น่าจะรอดนะเนี่ยวันเนี้ย
พี่เคนก็ว่างั้นแหละ
โอ้ โอ้โหเดี๋ยวขอเวลานอกอุ้ยมันโหดมากเลยอะแล้วมัน warp อะ warp เร็วมากเลยมันเล็งลำบากมากเลยอะ
ไม่ไหวแล้วอ้อมเอามาลงน้ำเถอะ
เออโอ้เลือดตั้งกี่ชั้นของเขามันจะหมดแล้ว ลงน้ำก่อนลงน้ำก่อนนายจริงนายจะสู้วิชาลงน้ำของเราไม่ได้หรอกเรามาสู้กันในน้ำดีกว่าน่ะ
นี่ไงลงน้ำแล้วก็จ่อยเลยทีเดียว
โอ้ ในน้ำมันยังปั่นได้คิดดูดิเดี๋ยวขอเวลากินข้าวกันยังไม่ได้กินข้าวเลยวันนี้โอ้อู้หูอะไรเนี่ย
สู้เขาอดทนไว้
มองไม่ทันเลยนี่นายมีวิชาเคลื่อนย้ายสามมิติด้วยเหรอเนี่ยนายมีกำลังภายในขนาดนั้นเลยเหรออ๋อวิชาแบบเดี๋ยวนะสลับร่างกันหรือเปล่าเนี่ยโอ้
ไม่แน่พ่นเลยพ่นเลย
โหของเจอของพี่เคนยิ่งมืดเลยเฮ้ยมันไปแล้ว
<laughs> ใหญ่น้ำตาจะไหลเฮ้ย
เฮ้ย เขายังชั่วหน่อย
นึกว่าเราจะไม่รอดแล้วเนี่ย
ถ้ามันไม่ตายง่ายๆเราจะตายก่อนนะ อุ้ยมัน drop กล่องมาด้วยแหละเอาเดี๋ยวโอ้โหชุดเกราะเขาแตกหมดแล้วอ่ะไม่ได้เอาเพชรมาด้วยวันเนี้ยงั้นก็ยืมใส่กันแล้วกันนะพักพวก
เอาพังหมดแล้วเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เคนเอาหมด
<laughs>
diamond ให้พี่เคนใส่ห้องๆอยู่
เราไม่ได้ enchant เลยอ่ะมันก็ต้องพังเป็นธรรมดาอยู่แล้วนะไปกันต่ออุ้ยเดี๋ยวระหว่างทางเราเจอกับใครเนี่ยขอไปดูใกล้ๆก่อนนะอุ้ยเขาคือบาร์กี้ตัวตลกพันเรียว กัปตันของกลุ่มโจรสลัดบาร์กี้
เฮ้ยไอตัวนี้มันเคยไร้กาดมาก่อนนะ
ไอตัวตลกบาร์กี้
แต่เลเวลเราตอนเนี้ยสิวๆเลยบอกเลย
นายเป็นเพื่อนกับอิดป่ะอ่าไม่ใช่คนละเรื่อง <laughs> โอ้โห โห
เดี๋ยวเจอท่าลูกโป่งลอยมาหรอก
เลือดเขายังไม่พร้อมโอ้
อดทนไว้แทงไว้พี่เคนช่วยอยู่
เอาอะเดี๋ยวกันนะตอนนี้ยังไม่พร้อมโอ้โหโอ้โห เลือดจะหมดตัวโอ้โหแบบเจอกันเร็วมากอะคิดดูดิ
เจอกันรัวๆเลยอะ
เพิ่งสู้กับตัวเมื่อกี้ไปสองตัวมาเจอกับตัวตลกอีกอะ
เลือดยังไม่ทันเด้งเลย
เจอแต่ละตัวนี่ <laughs> นี่ถ้าเลือดไม่เยอะนี่ไม่รอดนะ
เย้เรียบร้อยไปอีกตัวแล้วเฮ้ยเมื่อกี้เห็นอะไรแวบๆป่ะ
ที่หมู่บ้านแห่งนี้มันมีหลอดเลือดขึ้นนะ
เมื่อกี้พี่เห็นเห็นเขาซัดกับโกเลมอยู่ไปไหนแล้วอ่ะ
อืมชื่อของเขานี่มันคิซารุหรือเปล่าอ่ะพลเอกโรซาลิโนคิซารุเขาบอกว่าเป็นสังกัดศูนย์บัญชาการใหญ่กองทัพเรือรัฐบาลโลกเหมือนกันนะเอ้ยคิซารุนายอยู่ไหน
เฮ้ยเสือเขี้ยวดาบมาจากไหนเนี่ย
โอ้ยไอเสือยักษ์
มันเข้าไปกินคุณชาวบ้านนะอ้อม
ใช่มันมากินชาวบ้าน
โอ้คุณชาวบ้านไม้
โอ ได้เขี้ยวด้วยเขี้ยวของเสือเขี้ยวดาบ
่ น่าสงสารคุณชาวบ้านจุงเบยไว้อะไรให้แป๊บ
หมดหมู่บ้านแล้วมั้งเนี่ยแต่ว่าเราต้องหาบอสก่อนนั่นบอสมันน่าจะเกิดอยู่แถวนี้นี่แหละเพราะว่าหลอดเลือดมันโผล่ออกมาแถวนี้นั่นไงนั่นไง
นั่นไงมาแล้ว
มันมาแล้วมาแล้ว
เราไม่ได้หามันนะมันมาหาเรา
คิซารุอ้าวอาจจะสู้เราไหวเหรอไอเราเป็นถึงลูฟี่นะ
ลุยเลยต้องบอกว่าเราจะสู้เขาไหวเหรอ
สู้ไหวดิอย่างน้อยมันก็ฟันเข้านั่นแหละ
ไม่นะตีเลยตีเลย
มีของมีค่าอะไรส่งมาให้หมดเราจะมาโดของของนาย
ส่งเสื้อคลุมมาซะดีๆอยากได้
<laughs> ต้องถอยกันนะเดี๋ยวกินข้าวก่อนโอ้ขอเวลารีเลือดก่อนโอ้ไม่ให้เวลารีเลือดเลยอ่ะ
เอ้ยแต่ตัวนี้มันยังบางอยู่นะสู้ได้แต่มันตีแรงเกิน
ดิ ใช่มันตีแรงมันตีแรงอ๋อ
นี่นะนี่นะนี่ไงเป็นไงล่ะนี่รู้มือตุยหลังตุยหลัง
ลุมลุมเราต้องช่วยกันลุม เราไปแบบสองคนแบบรวมหัวกันสู้อยู่แล้ว
ดีที่เรามากันสองคนเนี่ย
<laughs> ถ้ามาคนเดียวก็จะลำบากมากๆเลยนะเพราะว่าทุกอย่างต้องแบบพร้อมกว่านี้ up skill ต้องสูงกว่านี้เลยนะ
อ้าวอ้อมไปไหนแล้ว
แต่มาสองคนไม่เป็นไรช่วยกันได้อะอยู่ในบ้านพี่เคนอยู่ในบ้าน
อ้าวเฮ้ย <laughs> ไม่น่ามาตีพี่เคนเดียว
เราสู้ในบ้านดีกว่าประจันบานในบ้านกันดีกว่านะ
อ้าวเฮ้ยอะไรผ่านออกมานอกบ้านแวบๆมืออ้อมเหรอ
นี่นะ เอามาใกล้ๆมาใกล้ๆแล้วเข้าเราจะต่อยในบ้านนี่แหละอุ้ยดูท่าทางเขาอยากสู้กับพี่เคนตัวต่อตัวนะ
น่ากลัว โอ้ไม่อยากสู้เลยเลย
มาแล้วมาแล้ว
อีกนิดเดียวนี่นี่เจอไม่ตายแน่เป็นไงล่ะนี่แน่นี่เลย
อ้ออ้อมืดมืดอ๋อติดติดติด skill พี่เคน
<laughs> อ้าวอ้อมโดนไปด้วย
ใช่ติด skill เงามืดพี่เคนอ่ะ
เฮ้ยอ่ะนี่เลยเออมีคนจะมาตุ๋ยมีคนมาโดเฮ้ยเวลพี่เคนเดี๋ยวของพี่เคน
อย่าตายนะอย่าตายอย่าตาย
ของพี่เคน
ขอปิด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 เอาเวลเออเดี๋ยว
หมวกแหกเลย
<laughs> เรียบร้อยตุยไปแล้ว
เย้เชียวได้อะไรมั่งอ่ะ
ก็จะได้พวกหอยทากกันแหละ
อีกแล้วเหรอได้แค่นี้เองเหรอ
อันน่าอย่างน้อยก็ได้สู้เฮ้ยนั่นมันหมีป่านี่หมีป่ายักษ์เฮ้ย
คุณน่ารักจุงขอกอดได้เปล่า
เฮ้ยมันกินหมูไอตัวนี้มากินหมูที่เราจนหมดเลยอ่ะ
เอาน่าสงสารน้องหมู
มามากินปศุสัตว์ที่บ้านเราหมดเลยตัวเนี้ยโอ้โหโหดจริงๆเลยนิสัยไม่ดีนะเราอ่ะขโมยกินของบ้านคนอื่นเอานะ
นี่ตีพุงแตกเลย
เอ้ยมันถึกอยู่นะ ฟันอยู่นานกว่าจะตาย <laughs> เดี๋ยวเราจะต้อง
เรียบร้อย
up stamina ของเรากันเนาะ
จะได้ set skill ได้เยอะเนาะ
ต้อง up หน่อย up หน่อย
เฮ้ยบ้านใครอะน่ะ
เข้าไปดูดิ
เฮ้ยสวยจังเลยมีเสาด้วย
แถวนี้มีบ้านคนด้วยเหรอ
ข้างหน้าบ้านมีเขาควายด้วยเหรอ
เฮ้ยนั่นมันลูฟี่ลูฟี่
เฮ้ยเจ้าของบ้านนี่นะ
มังกี้ดีลูฟี่กัปตันกลุ่มโจรสลัดหมวกฟาง
เอาเฮ้ยแล้วอ้อมไปซัดเขาทำไม
เราขอท้าสู้กับนาย
เฮ้ยเยี่ยมเกิน <laughs> อย่าทำอย่างนั้นเขาพระเอกนะอ้าว
อ้าว เฮ้ยมันกลายร่างกลายร่างได้ด้วยเหรอ เป็นลูฟี่เกียร์สองเหรอ
งานงอกแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยพอแบบท้าตีท้าต่อยเขาก็สู้กับเรานะ
นี่ตีเลยซับรัวๆซับรัวๆ
โอ้โหตอนนี้เขากลายร่างเป็นลูฟี่เกียร์สี่แล้ว
อ้าวเฮ้ยโอ้โหนี่มันท่าไม่ตายเขาเลยนะ
มันจะมีร่างเทพเจ้าป่ะพี่เค
โอ้ไม่น่ามีมั้งอย่ามีเลยถ้ามีเราไม่น่ารอดนะเนี่ย
ร่างนี้ก็ตายยากอยู่นะ นี่ถ้าเขาไม่ติดต้นไม้แล้วก็เราก็เดือดร้อนนะ เลือดเรามันก็ลดซบๆ
เออตัวเขาใหญ่ก็ดีเหมือนกันนะติดต้นไม้เออดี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 
<laughs> ฟาร์มเมลโอ้กระโดดสูงน่าดูเลยอุ้ยเท่อะชอบลูฟี่ลูฟี่เท่อะโซโลก็เท่นะ
พี่เคนเท่กว่า
แต่แต่แต่ตอนนี้ไม่เท่แล้ว ตอนนี้แบบเขาจะเอาชีวิตเราอะไม่ยอมตีแน่ตีแน่ไปเรียนแบบพลังของเขามาแล้วยังจะไปแบบรังแกเขาอีกนะ <laughs>
อีกนิดเดียวลูฟี่ก็ลูฟี่เถอะ
เราจะล้มนายให้ได้เลยลูฟี่
ตีพุงแตกเลย
เกียร์สี่ก็เกียร์สี่เหอะมาเจอเกียร์ห้าเนี่ยเป็นไง เกียร์แถวบ้านนะ <laughs> เอ้ยจะตายแล้วนี่เรียบร้อย
เรียบร้อยหงายเงิบ
เราล้มลูฟี่ได้แล้ว
ชโย
เขาไม่ได้ให้มาหาเรื่องลูฟี่นะ แต่แบบเราอยากลองดู
นั่นพระเอกไม่ใช่เหรอนะไปซะแล้ว
เดี๋ยวเราเข้ามาดูในบ้านของลูฟี่กันดีกว่านะ เหมือนจะเป็นบ้านของลูฟี่หรือเปล่าอ่ะ แต่ว่าไม่น่าจะมีสมบัติแล้วนะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราไปฟาร์มเวลกันต่อดีกว่าเนาะ ก็โอเคค่ะ เดี๋ยววันนี้เราก็เล่น Minecraft One Piece ไว้แค่นี้ก่อนนะ ถ้าชอบแล้วก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งให้กันด้วยล่ะ
และอย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยด้วยกันนะครับ
วันนี้ต้องไปก่อนแล้วนะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย